สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมน้องๆ FC ทุกคนนะครับ สบายดีไหมทุกคนทักทายกันก่อนเนาะ Good morning everyone. Today we are a review a game of FreeFire again and update ของ FreeFire โอเค ไปดูกันว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยนะจ๊ะ Let's go. อัปเดตใหม่ล่าสุดโหมดคนคลั่ง Rampage กลับมาแล้ว ได้เวลาปลดปล่อยความคุ้มคลั่งอีกครั้งหนึ่ง เปิดให้ทุกคนลงเล่นอย่างดูเดือดแบบจำกัดเวลา ระยะการเปิดโหมดคนคลั่งก็เปิดตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ ยิ่งสังหารมาก ยิ่งบ้าคลั่งนี่เลยนะทุกคนนะเป็นโหมดใหม่นะครับโหมดคนคลั่งนะใครยังไม่ได้มาเล่นก็ลองมาเล่นดูได้นะครับมันเปิดให้เล่นแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับร่วมสนุกใหม่ Agency Challenge เส้นทางการล้างแค้นของคุณจะจบลงแบบไหน ทุกคนสามารถเลือกไอเทมที่ทุกคนชื่นชอบ และเติมลงในช่องว่าง สิ่งที่ทุกคนเลือกนั้นจะกลายเป็นการล้างแค้นของทุกคน มาดูซิว่าการล้างแค้นของทุกคนเนี่ยจะจบลงแบบไหนนะครับ การล้างแค้นของทุกคนนะครับจะจบลงที่แบบไหนชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นแล้วก็เอามาใส่ในช่องว่างนะครับ แล้วมาดูกันว่าการล้างแค้นของทุกคนเนี่ยจะจบลงที่แบบไหนนะครับ กิจกรรมใหม่ปาร์ตี้นี้สีนีออนตอนปริศนา Triangle ไขปริศนาพร้อมกันได้แล้ววันนี้ตั้งแต่ 24 กรกฎาคมจนถึง 30 กรกฎาคม โอเคก็เดี๋ยวขอเล่นกิจกรรมก่อนละกันนะครับ กิจกรรมตัวนี้ก็เพียงแค่เราเก็บสะสมโทเค็นเนาะโทเค็นอันนี้นะทุกคนเนี่ยเก็บโทเค็นอันนี้ให้ครบนะเก็บโทเค็นครบปุ๊บก็เอามาแลกชุดได้เลยนะครับแล้วก็มีกระเป๋านะ แล้วก็มี ice wall ใหม่ทุกคน โอ้ยกล่องดวงใจเข้ามาไปขออนุญาตเล่นก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ครบแล้วนะครับสำหรับโทเค็นนะ แต่รู้สึกเหมือนพี่จะไม่ได้ ice wall นะเนี่ย ice wall Spiky Spin นะ โอ้โห อยากได้ ice wall มากๆเลยอะ เดี๋ยวกดอีกสัก 4-5 ครั้งแล้วกัน ถ้าไม่ออกก็ไม่เอานะครับ โอเค ไม่ออกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ได้ของมาแล้วชุดนะครับ เดี๋ยวกดรับเลยทีละอันนะครับ คูปองนะ กระเป๋า Royal State Fund ท่าทางนะครับ Challenge หินแปลงร่างนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ Root Triangle นะ แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมใหม่แหล่งรวมความน่ารักน้อนชิบะนะครับ ก็เปิดขายแล้วนะครับผมนะนี่เนาะทั้งคู่หูนะครับ ทั้ง skin ทั้งคู่หูก็เปิดขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้จับไม่ได้จองก็มาซื้อได้นะครับ ในราคา 199 เพชรนะโอเคพี่ก็ซื้อไปหน่อยละกันนะครับ โอเคพี่ชอบชิบะอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็จะมีเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ทุกคนกิจกรรมลดจัดหนักหมดหน้าตักยมทูตนะครับ ก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะเนาะเป็นกิจกรรมลดราคาตู้สุ่มนั่นเองนะครับ จะมีเป็นตู้สุ่มโกรอยัลนะครับ ที่ลดราคาเนาะลดราคาไปเลยนะครับ ผมนะ ใครยังไม่ได้มาสุ่มก็รีบมาสุ่มนะ เพราะว่ามันลดราคาวันเดียวนะครับ มันก็ลดราคา 33% นะทุกคน จะมีตู้ Diamond Royale นะครับ ตู้โกรอยัลแล้วก็ตู้สุ่ม skin ปืนนะ หรือว่าตู้ Weapon Royale นั่นเองนะครับ ก็ลดราคาไปเลยนะ 33%นะครับอีเวนต์ใหม่ล่าสุด ล็อกอินคืนเผด็จศึกยมโลก เพื่อรับของรางวัลฟรีถาวรยกเซิร์ฟ นี่ฮะกระบองรับฟรีถาวรแล้วนะครับ แล้วก็สามารถรับได้ไปเลยนะโทเค็นนะครับ 50 อันนะฮะรับได้ฟรีๆเลยนะครับ สามารถกดเข้ามารับของรางวัลได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงเวลาตี 3:59 นาทีนะครับ อย่าลืมมารับกันเนาะปริศนาอักษรไขว้ Blue X Free Fire ขุมทรัพย์ใต้ทะเลลึก ค้นพบอะไรบางอย่าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน ปริศนาอักษรไขว้บลูจงหาคำว่า Blue Obel Booyah กระบองเพชร เกม Free Fire แจกแรง วิตามิน เชิญหากันได้เลย ใครหาเจอแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนี้นะ และอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ หลังจากการฉลองครบรอบ 3 ปีของ Free Fire นะครับผมนะ มีของที่จะเข้ามาในอัปเดต Open Beta ที่ 29 แล้วนะครับผมนะ ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยและนอนยันแล้วเลยครับว่า 3 ปีของ Free Fire นะครับผมนะ อย่างแรกเลยคือ map ใหม่อัปเดตอย่างจ้าบนะครับผมนะ เป็นเกาะรอนั่นเองฮะ แล้วก็มีปืนใหม่ล่าสุดครับผม โอ้โห AUG นั่นเองฮะ แล้วก็ฉลองครบรอบ 3 ปีจะมีอะไรบ้างเนี่ย ก็รอติดตามรับชมเร็วๆนี้นะจ๊ะ แล้วก็เรื่องที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นนะครับผมนะจะมีชุดใหม่นะครับผมนะซึ่งชุดนี้นะครับผมนะเป็นชุดใหม่ล่าสุดที่จะอัปเดตเข้ามาในตู้ Diamond Royale นั่นเองนะครับทุกคนครับสำหรับชุดใหม่ล่าสุดเลย ใครที่รออยู่เนี่ยบอกได้เลยนะว่าเตรียมเพชรไว้ดีๆนะ เพราะว่าได้เสียเงินแน่นอนสำหรับชุดนี้นะฮะมาแล้วนะครับสำหรับชุดใหม่ล่าสุดที่จะมาอยู่ในตู้ Diamond Royale ของเรานั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ย Diamond Royale เหลือเวลาประมาณ 5 วันเท่านั้นนะครับผมนะก็คาดว่าน่าจะเป็นชุดนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะน่าจะถูกอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับในอีกระยะเวลา 5 วันนะครับสำหรับตู้ Diamond Royale ตู้นี้นะครับทุกคนก็รอติดตามรับชมได้นะครับผมนะอีก 5 วันเท่านั้นสำหรับชุดนี้นะครับผมนะในตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับนะก็อันนี้เนี่ยรอติดตามรับชมได้สำหรับอัปเดตต่อไปนะครับรอติดตามรับชมไว้นะฮะมีอัปเดตเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องห่วง เอาทุกคนลืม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 อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่อยู่ใน Diamond Royale เนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นชุดผู้หญิงนะอันเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูก่อนหน้าเนี่ยเป็นชุดผู้ชายนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาในรูปแบบของชุดผู้หญิงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงนะครับจะเข้ามาก่อนนั่นเองเนาะก็รอติดตามรับชมนะครับว่าชุดไหนจะเข้ามาก่อนนะว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าชุดผู้หญิงนะครับอัปเดตต่อมานะทุกคนเป็นกิจกรรมเนาะให้เราซื้อขั้นสูงนั่นเองนะมันจะเป็นขั้นนะครับขั้นของซีซั่นนี้แหละมันลดราคาเนาะลดไปเลย 34% นะครับก็จะมีจำนวนขั้นให้เราเลือกอยู่ว่าเราอยากจะได้ขั้นเท่าไหร่นะครับจะมีเป็น50 ขั้นแล้วก็ 20 ขั้นนะครับ20 ขั้นเนี่ยจะราคา 400 diamond นะครับแล้วก็ 50 ขั้นเนาะราคา 1,000 diamond เองนะครับก็ สำหรับใครที่10ขั้นยังน้อยนะครับแล้วก็ขี้เกียจเก็บภารกิจนะก็มาซื้อได้นะครับ <laughs> เขาก็เปิดขายเป็นตัวเลือกอีกอย่างนึงนะครับนะว่าอยากได้ขั้นฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปทำภารกิจไหมก็เอาเพชรของคุณเนี่ยมาซื้อเลยนะเลือกเลยว่าจะเอาขั้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> ดีนะสำหรับสายขี้เกียจนะแค่เติมเพชรเข้าไปแล้วก็ซื้อขั้นนะลดราคาด้วย 34% นะครับ ถูกจะตายนะครับถูกหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าถูกนะ <laughs> อัปเดตกิจกรรมใหม่เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเป็นชุดไพ่นั่นเองนะครับมาแล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นชุดสีเขียวนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นชุดอยู่ที่เซิร์ฟนอกนะครับทุกคนเนาะเพียงแค่เราเก็บโทเค็นให้ครบ5อันเหมือนกับที่เซิร์ฟไทยนั่นแหละเก็บครบปุ๊บเนี่ยเนาะก็เอามาแลกชุดนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นพิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียว EVO 2อันนะแล้วก็มีท่าทางกังฟูไฟนะแล้วก็ทรงผมซูเปอร์ไซย่านะครับแล้วก็กล่องสุ่มนะกล่องสุ่มอันนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มเซตไฟนะครับนะก็เริ่มเล่นกิจกรรมนี้ก็ใช้ 10 เพชรในการหมุน 1 ครั้งนะแล้วก็ 40 เพชรในการหมุน 5 ครั้งนะครับแต่ที่เซิร์ฟไทยเราเนี่ยโหแพงมากอะโอเคแล้วก็จะมีโหมดใหม่ล่าสุดนะครับโหมดล่าวิญญาณเนาะวิธีการเล่นก็เดินเดี่ยวๆล่าเคียวยมทูตเปิดให้เล่นแบบจำกัดเวลากับเหล่าผู้กล้า9คนนะครับผมนะต่อ1เกมเท่านั้นนะครับเป็นโหมดใหม่ล่าสุดนะครับเปิดให้ทุกคนได้ลองเล่นกันแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้นะ 25 กรกฎาคมจนถึง 28 กรกฎาคมนะครับอย่าลืมไปเล่นกันเนาะสำหรับโหมดใหม่ล่าวิญญาณใครอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยต้องลองเล่นเองนะเข้าไปในเกม Free Fire แล้วก็กดเลือกโหมดล่าวิญญาณได้เลยนะครับ
กิจกรรมต่อมานะครับเป็นกิจกรรมทวงคืนดวงไฟจิตวิญญาณนะครับก็กิจกรรมตัวนี้เนี่ยมาแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปเก็บโทเค็นกันได้เนาะใน map เลยนะครับโทเค็น นี่นะทุกคน ดวงไฟวิญญาณสีชมพูนะครับตัวนี้ก็ โทเค็นมันก็มาแล้วนะครับมา drop ตาม map แล้วนะครับก็คือเข้าเกมไปเนี่ยก็มีให้ drop แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้หาโทเค็นดวงไฟสีฟ้านะครับ GM เขาก็มีแจกนะครับ50 อันฟรีๆเลยนะครับก็แจกฟรีนะครับแล้วก็กระบองนะครับในกิจกรรม login คืนเผด็จศึกยมโลกนะครับ ก็สามารถมารับฟรีได้นะครับกดรับเลยแล้วกัน นี่เนาะแล้วก็ไม้กระบองนะครับอันนี้ได้ถาวรเลยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับโทเค็นอันนี้นะครับสามารถหาได้ทั่วไปใน map เลยนะครับใครยังไม่ได้ไปหาก็รีบไปหาซะนะครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะที่รีบเข้าอัปเดตก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนะ เพราะว่า มีคนแบบว่าบอกว่า <laughs> คลิปต้นเปิดมาเนี่ยไม่มีสาระเลยอ่ะแบบขอสาระได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็เลยอ่ะจัดให้ละกันนะสาระนิดหน่อยละกันนะครับนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับอัปเดตของ FreeFire นะใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนพิเศษเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะจ๊ะเจอกันครับผม